สวัสดีครับ สวนเกษตรป่าเต็งรัง สิรภพฟาร์ม นี่มาแล้วครับ บัดนี้ได้เฮ็ดกับข้าวแล้วครับ บัดนี้ได้ไปซื้อมาแล้วเด้ เออ ไปซื้อมาแล้วก็ต้องมา อันนี้บัดนี้
อ่อมหนูเด้อพี่น้อง
อ่อมหนูครับ นี่ใส่ผักไส่ขึ้น ผักสะไล ผักไส่เนาะ นี่ไก่ ไก่ นี่ไก่ นี่ไก่
ต้มก็ได้ สดก็ได้ครับนี่
อ๋อ กินสดก็ได้ ต้มก็ได้
มันเป็นลมขมเป็นยาเขา
นี่ครับพ่อครัว นี่พ่อครัว พ่อตาเพิ่นสุดยอดเลย เฮ็ดกับข้าว คลิปก่อนก็ลาบงัวเด้ ถ่ายคลิปลงบนคลิป ถ่ายเบิ่งลงคลิปอยู่ตอนนั้น ลาบงัว ลาบงัวนี่ นี่ครับ เดี๋ยว เรื่องของเขา
เทค เทค กูสวยมาก ตากูเทค นี่ สวย สวย ใส่แก้ว
นี่ครับผม
ซ้อนพ่อหลับปะ
ซ้อน เอาผมมาสามซ้อนเลย
ลงไปเด้อ ขึ้นมาเด้อ
พี่หัวเขา
เอาละครับเด้อ
นี่ครับพี่น้องนี่ นี่เอิ้นคั่วหนูครับ คั่วหนูครับเนี่ย นี่ ตัวเดียวนะครับนี่ ได้บักหลายเลย
อ่อมหนู
ว่าเออ ท่านนี่เอิ้นอ่อมหนูบ่
แม่นครับ
ลิ้นเริ่มรั่วได้หน่อยเลยบัดนี้
ได้หลายเป๊กเลยครับ
ได้หลายเป๊กเติมไปเลยครับ
เอาบัดนี้
ครับผม
กล้องเขามา กินเลยบัดนี้
กล้องเขามาแล้วครับ โอเค นี่ครับพี่น้อง อันนี้กินตะกี้แก้วครับ
กินข้าวนี่ขาดแก้วบ่ได้
นี่ครับแก้ว นี่ ตรงนี้แก้ว พ่อเฒ่ารสตำแก้วพริกเผา อุ้ย
โอ้
หอมเลย
พี่น้อง
นี่ อุ้ย ครับ นี่ใคร
โอ้ บ่มันเนาะ
อีกตัวหนึ่งอยู่พี่
การกินมันต้มมันต้อง
ซื้อมาสองตัว
เขาเว้ย
นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่งก็อ่อมมื้อแลงมากตัวนี้ มาเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องมากินข้าวบัดนี้ คุณพ่อนั่นเป๊กยกตัว
เอาอยู่
เอา มาเด้อ มาเด้อ บัดนี้พี่น้องมาเด้อ กินข้าวครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน สูตรเดียวมือ
3 ปีแล้วบ่ได้กินหนู
เออ คือกัน โอ้ย บักทอมมี่ 3 ปี อ้ายสิเป็น 10 ปีดิ
เฮ้ย เพิ่นไป
มา มา มา
แต่กี้เฮียเราหา
เที่ยงนั่น
แต่กี้เฮียเราหายิงหนูมาสู่กินอยู่
เออ
อ่อมหนูสูตรเลียมือ
สูตรเลียมือครับ พี่พงษ์บอกสูตรเลียมือ
เอา
70%
เอาเลย เอาเลยพ่อ มาพ่อมา บ่ได้กินมา 10 กว่าปี
เนี่ยแบบลูกพี่สิมาเฮ็ดนี่ โอ้ ฟ้าวปี
ปิดเลยว่ะ
สุดยอดครับ สุดยอด นี่จ้ำแจ่วบัด กินว่า
จางปะหงจางปะ
บ่
จางจางเจียว
แซ่บแซ่บ
พอดีเลยพอดีเลย
เออ
พอดีครับ
มาขอเข้าบ้านหรือเปล่าย่า
นี่นะครับพอของเฮาอย่าง ดูครับดู
แค่ที่มันแล้ววัด
ดูครับดู
เขาจะไม่กินน้ำหรอกเขาเรียก
ไอ้กินมาไปครับผมมึง
ฮะ
ขี่รถใส่หมวกกันน็อกไปก็ได้เรียน
โอ้เขาเพื่อไปวัด ก็ใจบ่
แค่ต่อยเราไปนะเฮ็ดอันนั้นไหมเอาเฮ็ดซี่สมุดเหลียงแล้วโอ้โหใส่เฮ็ดสมุดเหลียงแล้วไหม
เราทำเนี่ย
เพื่อไปวัดถึงมือ
สดครับน้องสด
เท่านี้มันคือนางกันสั่นเท่านี้นะ
เอาเข้ามาอีกครับ
นะไปอีกเนาะเอานะไปอีกมันอยู่บ้านมันใส่มันนะแต่ว่าเวลาเขามันคือบอกมัน
คือแบบ
แซ่บครับ
บ้านมันนี่ร่นตัวเปียกมันอยู่
แม่น
ถนนมันอันนี้
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
คุยกับเมียถู
แก้ว
ใส่สวยพ่นแยก
แก้ก็แซ่บครับ
ที่เด็ดก็คือแก้ว
เป็นไงแก้วแม่ไปเอาซ่อนมาอีกขั้นหนึ่งไป
นี่เรียบร้อยนี่ไม่สด
ผมห้องเด้ขั้นหนึ่งมันต้องครบกับสี่คน
ผม โอ้สี่คนโอ้ยลืมนับเจ้าของ ลืมนับเจ้าของ
โควิดจะห้ามสดร่วมกันโอ้ยคืออะไรเนาะ
ลืมนับเจ้าของ
ใบงาม
เป็นไงคนเราไปซื้อครับพี่น้อง
ก็พาไปหาพาไปหา
คนเรามีคนเรามีสุดยอดเลยป่ะเอ้ยได้เกษตรสุดยอดเลยอยู่หันน่ะกบตัวบักไงหนึ่งแหม่เราเลี้ยงไว้โอ้ยว่ะ
ท่านพื้นบ้าน
ครับ
ท่านกบพื้นบ้านเขาจ่ายกบมันกูไม่อยู่ในห้อง
ฮะ
กบเลี้ยงก็เลยไปอยู่ในแหก
มา
เพื่อนเขาสิมาหลอกเขาสิมาแหกตานะกบมันถูกบ้านเขาบ่พอกิโล
เมื่อนั้นไปขุดอีปุ๋ยบ้านมันมีเลยกบมาสองตัว
เดี๋ยวขุดมอง
ขุดที่หน้าตุกบแหม่
เด้
ให้หน้าตุกบ
คือหูจักไปคุณคือไปขุดโคกขุดอีปูแต่บ้านเขาก็ว่ามันหลายเพื่อนแล้ว
เวลาเพิ่นว่าทางผุนมันขุดง่ายดินทรายมัน ปูมันงามนี่ตัวใหญ่ปู
เดี๋ยวพ่อ40บ่
นั่นแหละครับ
ผมบ่
พอดีพอดี
มันบ่
พวกมันมาขมมันไม่อย่างไร เอาใบกระเดามาแกงแม่ ยอดใบกระเดามาแกง แกงซื่อ แกงมันขม ให้มันออกขมหน่อยๆ ก็เลยว่า มันค่อยเข้ากัน
เข้ากันเนาะ
เจ้าขมผักกระเดามันบ่คือขมผักอันนี้เด้อ
แม่น
คันเฮามีเพี้ยฟานมาใส่ก็ได้ บีบะกั้งก็ได้
เพี้ยฟานก็บ่อยากอึด
เด้อ มันบ่ว่างเลย
สุด นี่พี่น้อง
เอามาหั่นใส่ยังไง มันขมแซ่บเลยเพี้ยฟาน
เพี้ยฟาน บีบักคอ
บีบักคอ บีบักกั้ง คนละอันบ่ เนื้อเดียวกัน
เออ คนละกั้งนะ
มันสมีครับ สมี
ก็จะหาแนวขมใส่เขาคืออ่อมหนู ว่าส่วนมากคนสิมักเถอะ หาแนวออก
ครับ มีสียาวครับพี่น้อง
ยาวครับ ใหญ่เลยพี่น้อง
ยาวครับ ใหญ่เลยครับพี่น้อง เบิ่ง ดูนะ
ต้องรู้คนไปเอาหม่องมันตัว
ดูนะ โอ้ย สุดยอดครับ
เนี่ยครับ
สุดยอดเลยครับเนี่ย
ฮะ
เนี่ยครับผมนี่เสื้อสั้น
สุดยอดครับพี่น้อง
ครับเสื้อ
มันก็มีอยู่
ว่า
เนี่ย
จ้ำแจ่วตำพี่น้อง
ตะขมุ่น
แซ่บขนาด
เฮียนตะขมุ่น เฮียนอีเหย้า เฮียน
ฝากช่องนะครับ ฝากช่องเด้อ
ครับผม
เอิ้นเขา
กินข้าวแล้วครับผู้สาว ผมซื้อหลอดเด้อ ผมมักดูด
นั่นเรียกใส่มันของ มันมีแต่มันเด่น
ในชีวิตบ้านนอก
บ้านเฮาจะมีแล้ว ครับ สุดยอดเลย
หาก็ง่าย เบิดก็ไว ไอ้มันเนี่ย
แม่น
ปีหยังเขาเรียกว่า ฮะ
นะครับ
ปีหยังเขาเรียก
ปีนี้ครับ
ว่า เดือนเมษาบ่
แม่นครับ ที่ 1 ที่ 2
มึงอยากติดบ่
บ่ครับ
เป็นหยัง
ใบดำ
คำว่าบ่อยากติดนี่เป็นหยัง ถามเหตุผลว่าบ่อยากติดทหาร
อยากออกมาข้างนอกเฮ็ดงานดีกว่า
เอาพริกลูกโดดนะ
สุดยอดเลยพี่น้องเลย ดูใส่ไปหาหกหน่วยแล้ว นี่ครับ
บ่อยลงไป ตัวบ่อยลงไปเบิ่งปลามันนี่เดี๋ยว สูบปลา
สูบใส่
แล้วหน้าถ้ำนี่
โอ้โห
ครับ
พี่น้องลูกกบแก้วดีเนาะ พี่น้องเนาะ นั่นบ่ โอ้
ลูกละ
นะ
เกือบละ
พี่น้องแม่
อ่ะ
อะไรวะ
ไปใส่ ไอ้จอย ไอ้หน่อง อีวี
นี่คือคนบ่
แล้วก็
นี่สองใส่สองอ่ะ
นี่สองใส่สองกับเมียกับยายรถ เอายายไข่ ยายไข่
เออ กับยายไข่ก็ว่านะ
ยายไข่มันเนี่ย แต่ยายเจียงก็มีอยู่ผู้หนึ่ง นี่ทำไมเล่า อีเตย
มันร้อน
ครับ แม่น
ฮะ
แม่น
มันอยากอยู่เนี่ย เดี๋ยวเอามันร้อน หลังจากได้ใส่
มันทันกับมีลูกผู้หนึ่ง แล้วลูกติดได้จึง
ก็ปัจจุบันเราก็บ่อยู่หั่นบ่ดี
ผู้ใด
กับผู้นั้นบ่ ปัจจุบัน
แม่น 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 ครับ เราได้เจนแล้ว
ยังมีแนว เผ็ดอยู่ เผ็ดบ่
กูเงินอาบังบ่
ตามมาอีกตัว ปลาทอดมีคำบ่ตามมาอีก
ไปยืมยังอะบัง มันเสียยาเนี่ยมันสิอึด
ยินบ่ ตามมา
ก่อนเลย
นะ
อิ่มเลยนี่
บ่ เออ ช่วงไปแต่ยาเรียกกับยาติมเท่าไหร่ ยาต่อยมาทันหมู่ผู้นี่ เอารู้เลยเลย รู้เลยใส่เลย อ้อมนี่ไปไหน
แม่น
สุดยอด
อะไรไปเรื่อยๆ กัน ได้บ่
อ๋อ ไปได้อยู่บ่
ได้เรีย
บ่ ไปใส่ได้อยู่บ่
ได้ ได้ ได้
นั่นบ่
เนาะ
แล้วเราหาปูหาปลาแล้ว บ่ เราหา
หาอยู่ตลอด
ว่าเราอายุหลายแล้ว ว่าเราสิบ่ไปเรื่อย
ไป ยังจังเลย
อันนี้กินเราก็ได้มาใช้ความบอก
นั่น เราเฮาอยู่เฮาเว้านำก็บ่รู้เรื่อง บ่ได้ยินเด้ หูบ่ดี
แม่นอยู่ ก็เห็น
แล้วก็เว้าไปแต่คว้างเรารัวๆ ไปนะ
ถ้าเห็นแสดงว่าค่อยตายแล้ว ถ้าเห็นเพิ่นเห็นน้ำเลย
สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลย
ซื่อ
ๆ หาวใส่ดงๆ เด้อ
ปลาก็
เยี่ยมพี่น้อง
ไอ้นั่นบ่ไป
เกลี้ยงหนองครับพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ย ก่อน ครับ ไฟ 10 ปี บ่ได้กิน 10 ปีแล้ว มันก็เสียบคักเสียบแน่เลย ตัวนี้อาราเป็น อาราเป็นบ่แดกบ่เอาเลยนี่
เพราะว่าถ้าเป็นสูตรนี่ไม่ได้
บ่ได้เอ้ยพ่อเอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้องพุ่นน่ะ
มันบ่ได้กินดูเนาะนี่
ครับ
ปีละเทื่อรอบปี
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนี่เด้อครับผม อันนี้ครับ
กระดิ่งครับ
กดกระดิ่งด้วย ต้อมมีบอก
แชร์
โอ้ ตอนนี้
ช่องสุริยาฟาร์มครับ
สวนเกษตรป่าเต็งรัง ไม่เปลี่ยนชื่อเลย
บ่
สวนเกษตรป่าเต็งรัง ศิลปภพฟาร์ม
โอ้ย
มีศิลปภพพร้อมได้คุณหมอ
คุยว่ามันเป็นในโลกมัน
นี่ครับ
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ของข้าวเด้
คนอีสานบ้านเฮา
หากินแบบบ้านๆ เนาะ
บนคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ต้องมีบ่ หากินแบบบ้านๆ นะครับผม
ไปสู้หากันครับ ฝากติดตามช่อง
อันนี้ก็ได้ไม่แสนหนึ่ง ไปหาหนูได้สองตัวกับพี่หง
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ